ไหม้ทั้งสังกะสีไหม้ทั้งรถเนาะ รถก็ไหม้อีกนี่ <laughs> โต พี่น้องเอ้ย
สีก็ไหม้เนาะ
รถก็ใหม่ๆ เนาะ สังกะสีก็ใหม่ๆ เพิ่นเอาเครื่องเอาของลงแล้วก็มื้อนี้เฮาสิพากันไป
มื้อนี้ว่าสิไปเบิ่งรถนั่นแหละ
ไปคุยเรื่องรถซะก่อนเนาะ
แม่น แล้วก็สิโทรบอกคู่กรณีและมาเบิ่งนำ มาคุยกันอีกหั้นแหละ
โดย
ยังบ่ได้คุยกันแล้วบ่ว่า
ก็ว่าแล้ว
ตกลงกันแล้ว แต่ว่าหากว่าเพิ่นน่ะนัดคุยกันมื้อนี้อีกซี้นะ
เพิ่นนัดคุยกันอีก เพิ่นอยากให้ เพิ่นนะ อยากให้ฮอดในมุงในบ้าน บ้านเฮาไปแล้ว แต่ว่ามันสิแม่นเนาะ
โอ้ย คันว่าเฮาง่ายกะเพิ่น คือว่าเพิ่นรับผิดชอบนะกะรับผิดชอบตอนนั้นให้ก็แล้ว บ่ได้มี บ่ต้องเว้าหยังกันหลายเด้
บ่จำเป็นต้องหาในบุงในบ้านเนาะ
คันว่าต่อรองหยัง ต่อรองหยัง เพิ่นก็ผิดเพิ่นแฮง แต่สิมาต่อรองหยังกันอีก เฮาก็ฮู้อยู่เต็มอยู่แล้วว่าเพิ่นผิดเนาะ
มีแต่ว่าคันมา
โดย
ยาก คือว่า
ตัว อันนี้หางลิ้นเด้อ ตัวนี้เด้อ หางลิ้นตัวนี้ หางลิ้นเด้อ นี่ขอบข้าง ขอบมันมีขอบข้าง พวกนี้ขอบข้าง ตัวนี้เด้หางลิ้นนี่ นี่ ตัวนี้หางลิ้น นี่ขอบข้างกัน นี่เป็นพวกน็อตเนาะ โอเค
ขอบใจ
แต่อันนี้บ่บิลว่านี่ แม่นบ่
โดย
อ๋อ โอเค 6,760,000
6,760,000 โดย
โอเค
ขอบใจ
เงินจ่ายเพิ่นเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย จ่ายตั้งแต่เมื่อวานนี้พุ้น <laughs> โอเค ขอบใจหลายๆ เด้อ โดย โดย เพิ่น ให้เพิ่นนั่นให้ อ๋อ ตัวหนาเลยเนาะ รุ่นหนาเลย
อันนู้นได้อยากได้สีแดง
สีแดงคักอีหลี แรงคักแรงเด้ <laughs> บ่ ตอนแรกว่าสิเอาสีแดง ตอนแรกว่าสิเอาสีแดงซ้ำนี่อะ มันบ่มีสีแดงซ้ำนะ
งาม งามอยู่ มันมาตัดกัน
โต สีพุทธกิดีนี่ คือสีดอกจานเนาะ บ่แม่นสีแดงเนาะ
ได้สีแดง
เจ็ดแผ่นเลยพี่น้อง เพิ่นนั่นว่านั่นให้อะนะ เพิ่นคูณให้นะ เพราะว่าเฮาวัดเอากว้างๆ แล้วเนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ บรรยากาศลมหนาวเย็นพี่น้องเอ้ย ช่วงตอนเช้าๆ เนาะ ยังบ่ทันได้ออกไปเวียก ทางบ่าวแสนก็ได้เนาะ มื้อนี้ก็พอดีว่าสั่งเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ สั่งเครื่องแต่เมื่อวานนี้พุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นกำลังเอาเครื่องมาพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอากราบทักทายสบายดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับช่องบ่าวแสนอีกแล้วเนาะ โดย มาฮอดแล้วแดงอ่องตองพี่น้องเอ้ยเนาะ โต พี่น้องเอ้ยเอาเนาะตอนนี้ก็เครื่องมาฮอดแล้วเนาะ ยังแต่ลิ้นบล็อกกับอัน ไม้เซลล่าแล้วก็ไม้48อันนั้นมันคนละร้านเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นก็เอามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะโอ้ โอ้โต ไม้ทั้งสังกะสีไม้ทั้งรถเนาะรถก็ไหม้อีกอันนี้ <laughs> เออโตพี่น้องเอ้ย
ก็ใหม่ สีก็ใหม่เนาะ
รถก็ใหม่ๆเนาะสังกะสีก็ใหม่ๆ
ก็บ่ฮู้คือฮ้านบ่จิตแล้วคำเอาสิสังกะสีนี่
ฮะ
โอ้ยฮ้านข่อยฝนตกมาบ่ได้
หัวบ่
หัว
โดยสบายดีเด้อทาง สาวมีนาบ่จิตเนาะ พอดีเพิ่นมาส่งสังกะสีพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากเพิ่นเอาเครื่องเอาของลงแล้วก็มื้อนี้เฮาสิพากันไป
มื้อนี้ว่าสิไปเบิ่งรถนั่นแหละ
คุยเรื่อง
รถ
รถซะก่อนเนาะ
แม่นแล้วก็สิ โทรบอกคู่กรณีและมาเบิ่งนำ มาคุยกันอีกหั้นแหละ
โดย
ยังบ่ได้คุยกันแล้วบ่ว่า
ก็ว่าแล้วอยู่เนาะ
ตกลงกันแล้วแต่ว่าหากว่าเพิ่นน่ะนัดคุยกันมื้อนี้อีกซี้นะ
เพิ่นนัดคุยกันอีก เพิ่นอยากให้พุ่นนะอยากให้ฮอดในมุงในบ้านเฮาไปแล้วมันแต่ว่ามันสิแม่นเนาะ
เออ <laughs> เออโอ้ยคันว่าเฮา ง่ายก็เพิ่นคือว่าเพิ่นรับผิดชอบแล้วก็ รับผิดชอบตอนนั้นให้ก็แล้วบ่ได้มีบ่ต้องเว้าหยังกันหลายเด้เออ
บ่ยากบ่จำเป็นต้องหาในบุงในบ้านเนาะ
เออ คันว่าต่อรองหยังต่อรองหยังเพิ่นก็ผิดเพิ่นแฮงแต่สิมาต่อรองหยังกันอีกเฮาก็รู้อยู่เต็มอยู่แล้วว่าเพิ่นผิดเนาะเออ
อ๋อมีแต่ว่าคันมักยากก็ยากคือเว้าหั้นแหละ
โดย
ก็มักยากเนาะมันฮอดมือตำรวจ
ก็บ่ฮอดนะบ่ให้ฮอดในบ้านนี่ <laughs> ฮอดตำรวจโลดแล้ว
<laughs> เออตอน
ให้มันบ่อนมันแล้วโลด
วานนี้ FC เพิ่นก็ถามอยู่ว่าเอ้าคือบ่มีตำรวจบ่แสนว่าซั่น
คิดว่าเพิ่นว่าง่าย
คือ
คิดว่า
แล้วเนาะ
แบบว่าเราอยากคุยกันแบบง่ายๆอะนะเพิ่นบ่ได้ยากซี้นะเมื่อวานนี้คุยกันก็เออโอเคข้อยสิรับผิดชอบให้ตกลงกันเรียบร้อยแล้วก็เลยเราตอนแรกก็คือว่าคุยกันยากนะสิว่าเอิ้นตำรวจอยู่หั้นนะ
พอมาอยู่ฮ้านแล้วอยากมีความเปลี่ยนแล้วบัด
อยากมีรู้ราคาเลยเด้
รู้ราคาแหละ
รู้ราคาแล้วอยากเปลี่ยนบัดนี้
ราคาอยากเปลี่ยน
ตอนแรกเพิ่นคิดว่ามันหลักหมื่นนี่จักเนาะ
ก็เลย
แบบว่าอยากต่อรองซี้นะว่าอยากให้เสียคนละครึ่งซี้นะ
บ่ได้ดอกว่า
อ่า
เพิ่นก็ว่าเว้าอยู่ก็บ่แม่นว่าคนละครึ่งแต่ว่าหยังก็60-40เนาะ
เราก็ว่าจะให้ลดผ่อนให้ซี้นะ
บ่ปานใดแหละในความคิดเพราะว่าเราก็
อ่า พี่น้องเอ้ย
นั่นคือกันเราก็บ่มีคือกัน
คันคือว่าเรามีคุยกันแล้วแล้วก็รับอันสอบไปแล้วก็แล้วดอกเนาะบ่ยากดอกพี่น้องเอ้ย
มีแต่ว่า ไปมื้อนี้น่ะเพิ่น สิ่งที่เพิ่นนั่นน่ะคิดน่ะคืออยากให้ ต่อไปให้มาฮอดในบ้าน
อ
ว่าให้ทางในบ้านเรากับผู้ใหญ่เพิ่นน่ะมาเว้ากันโอ้ลมกันให้ลดผ่อนแต่ว่าบ่จิตน่ะ
ืมอือๆๆๆ
มันถ้าจำเป็นแบบนั้นน่ะคือเอาบ่อนให้มันแล้วโลดบ่ต้องเพราะว่ามันบ่เกี่ยวกับในบ้านอยู่แล้ว
อื ม
เพิ่นบ่
ในบ้านเรา
โดย
ได้รู้เห็นนำเนาะ
ในบ้านเราบ่ได้จักอยู่แล้ว
เดี๋ยวค่อยเช็กเบิ่งเครื่องก่อนว่าจิตว่าหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราจั่งคุยกันอีกหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนครบบ่หั้นนะ
เนาะ มันกำลังเดือดบ่แซ่นนี่
<laughs> เออ กำลังเรื่อง กำลังเข้าเส้นบ่ <laughs> เออเช็กเบิ่งเครื่องก่อน ตัวอันนี้หางลิ้นเด้อ ตัวนี้เด้อ หางลิ้นตัวนี้ หางลิ้นเด้อ นี่ขอบข้าง ขอบมันมีขอบข้าง พร้อมนี่ขอบข้าง ตัวนี้เด้หางลิ้นนี่ นี่ตัวนี้หางลิ้น นี่ขอบข้างกัน นี่เป็นพวกน็อตเนาะ
เซ็นนี่
เห็นบ่
โดย
เซ็นไว้เนาะ บ่ต้องจ่าย <laughs> เอ้า ຂຽນບ່າວສອງເທື່ອແລ້ວບາດນີ້.
ບ່າວກໍໄດ້.
ຢາກເປັນບ່າວເລີຍ.
ຊິເອົາໃໝ່ກໍໄດ້. ໂອເຄ.
ຂອບໃຈ.
ແຕ່ອັນນີ້ບໍ່ບິນວານນີ້ ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ໂອເຄ 6,760,000.
6,760,000. ໂດຍ.
ໂອເຄ.
ຂອບໃຈ.
ເງິນຈ່າຍເພິ່ນຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈ່າຍຕັ້ງແຕ່ເມື່ອວານນີ້ພຸ້ນ. <laughs> ໂອເຄ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ. ໂດຍ ໂດຍ. ເຄື່ອງເຮົາກໍມີແຕ່ສັງກະສີຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວກໍເປັນພວກບລັອກກັບພວກອັນໄມ້ເຊລານະ ແມ່ນຄົນລະຮ້ານເນາະ ຕົວນັ້ນເນາະ.
ນັອດນັ້ນເອົາຄົບບໍ່?
ອັນນີ້ນັອດສອງຖົງນີ້. ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ. ໂດຍ ໂດຍ. <laughs> ສອງຖົງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ບໍ່ກະຖົງລະ 100 ໄດ້ນີ້ 100 ໂຕ ກໍເປັນ ພໍດີເປັນ 200 ເນາະ. ມັນຈະມີອັນ ຫຍັງວະ ເບິ່ງກ່ອນ ມັນຊິບໍ່ພໍບໍ່? ຖ້າມັນບໍ່ພໍແລ້ວກໍຈັ່ງຊື້ເພີ່ມອີກ. <laughs> ເຮົາກໍໃສ່ເບິ່ງກ່ອນ ເພາະວ່າມັນຖົງລະ 100 ໂຕເດ້ 100 ບໍ່? 100
ຖົງລະ 100 ໂຕ.
ນີ້ຖົງລະ 100 ໄດ້ນີ້. ຖົງລະ 100.
200 ແລ້ວເນາະ.
200 ເດ້.
ອັນນີ້ຫາງລິນບໍ່ພໍ່?
ນີ້ຫາງລິນ ໂຕນີ້ໂຕທາງໜ້າມັນເດ້. ນີ້ໃຫ້ເພິ່ນນັ້ນໃຫ້. ອໍ ໂຕໜາເດ້ເນາະ ລຸ້ນໜາເລີຍ.
ອານົນໄດ້ຢາກໄດ້ສີແດງ.
ສີແດງຄັກອີ່ຫຼີ ແດງຄັກແດງເດ້. <laughs> ບໍ່ ຕອນແລກວ່າຊິເອົາສີແດງ ຕອນແລກວ່າຊິເອົາສີແດງຊ້ຳນີ້ ມັນບໍ່ມີສີແດງຊ້ຳນະ.
ງາມໆຢູ່. ມັນມາຕັດກັນກັບສີ
ສີດອກຈານບໍ່ນີ້ແມ່?
ຈານ
ສີດອກຈານ
ສີດອກຈານບໍ່?
ສີແດງ. ແດງອອກສົ້ມໆ.
ປ້າ ຖືວ່າແພງເນາະ ສັງກະສີ.
ເທົ່າໃດອະ ສັງກະສີ?
ນີ້ມີແຕ່ຊ່ຳນີ້ນະ 6,700,000
ປ່ຽນ ຊິປ່ຽນຫຼັງຄາຢູ່ ບໍ່ກ້າປ່ຽນນະ.
ເສດພຸ້ນແຫຼະເນາະ.
ໝື່ນໃດ ຮອດໝື່ນໃດ ໝື່ນປາຍ ມັນມີບິນຢູ່ ໝື່ນປາຍ.
ໝື່ນປາຍແລ້ວ.
ຄືວ່າໄດ້ມັນຫຼາຍແມັດເດ້ ກໍເຮົາລວມກັນໄດ້ ມັນຫຼາຍແມັດ ເຂົາເຈົ້າໄລ່ເປັນແມັດເດ້.
ໄລ່ເປັນແມັດ.
ແລ້ວກໍ
ຍາວເລີຍເດ້.
ຊິຕັດສັ້ນຕັດຍາວກໍເຂົາເຈົ້າກໍລວມກັນໄປຄືເກົ່າຊີ້ນະ. ມັນມີຫາງລິນນຳເດ້.
ວ່າອັນເຮົາຢຽບຄໍ
ໂຕນີ້ຫາງລິນ ໂຕນີ້ຂອບຄ້າງ ໂຕນີ້ຫາງລິນ ຂອບຄ້າງ.
ตัวนี้ขอบค้างตัวนี้ นี่ห่างดินนี่ นี่ ไปเจ้า นี่ไอ้ทางหน้ามันได้นี่ ตัวเมตร50มัน แต่ว่าเฮาให้มันไหล ทางหน้ามันเพิ่นก็ไล่ให้เลยเนาะ
เออ
ตรงน้ำเด้
ลงน้ำเลย
มามันไหล
โอ้มาตั้งไว้นั่นเหรอ
มีแต่ซ้ำนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็ เอาไว้ สิมุงมื้อนี้เลยบ่
จังว่าทางสร้างคนมาก่อน
จะได้ห่มบ่เนาะ
เออ
ครับว่ามุงมื้อนี้ก็ได้ห่มมื้อนี้
เออ แม่นสร้างเพิ่นมาก็แม่น เพิ่นสิว่าได้ได สิได้มุ้งบ่มื้อนี้
7แผ่นได้สังกะสีนี่
เจ็ดแผ่นบ่
7แผ่นเพิ่นไล่ให้เด้
พออยู่ดอกเจ็ดแผ่น
เพิ่นไล่ให้แล้วว่า7แผ่นว่าซั่นนะ
มันคูณใส่กันแล้ว
ความกว้างอ่ะ ความกว้างอ่ะ5เมตร50เพิ่นไล่ว่านี่นะ บัดนี้ตัวความยาวน่ะ5เมตร80ตัวนี้ ตัวทางหน้านั้นนี่ตัวเทิบลงทางหน้านั้น
ยังบ่ทันมาสร้างก็
<laughs>
ไปมุ้งบุญบ่ดูว่า
เออ
ฉันก็ถ่ารถนำลูกชายบ่
ถ่ารถมามามันเนี่ย
เออ
มีแต่ กินข้าวกินน้ำแล้วก็สิพาทางบ่จิตเพิ่นไป คุยเวียกเรื่องนี้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็จังสิพาจังสิไปเวียกต่อ <laughs> โดย
ไปเนี่ยอยู่
ทางบ่าวเวียงสบายดีเด้อบ่าวเวียง โดย
นั่งจองไป
กำลังสิออกไปบ่
ตามคนเจ้ามานะเมื่อวานนี่ว่ะ เออมาพร้อมเจ้าก็สิบ่นั่นเนาะเนาะ
คุยกันนั่นอยู่คือว่าอะไร
เออ
ช่วงที่ไล่เรียกัน
หน่อยหนึงว่าเห็นคลิปอันเกิดอุบัติเหตุว่าจังติ
แม่น
ตามคนบ่เวียงออกมาเลยก็คือสิ มาพร้อมกันก็คือชีวิตอยู่ล็อกเบิ่ง
นี่ก็สิพากันไป
เป็นบามันทีนั่น
มันยากไงเนาะ
แม่น
แต่ของข่อยขี่รถมาดีง่วงแล่นตามมันเจ็บ
บามันทีนั่น
ไปหาหมอเวียดแล้วเพิ่นว่าเอ็นขาดเด้อเอ็นขาดเราตกใจเพิ่น
ตายเนาะแบบ
ไปตรวจเบิ่งแล้วคิดว่าเอ็นขาดแล้วอะใคร
โอ้ย
บ่ให้ตกใจเนาะ
ให้
เรากี่ตัวเจ้าได้นะเรากี่ตัวเจ้าให้
ตอนว่าเอ็นขาดมันมื้อนั้นบังเอิญมันย่างบ่ไล่มื้อนั้นก็ได้
ไปบ้านสังแก้วคุณบ่
นี่เดี๋ยวพูด
ยังบ่แล้วบ่อันเพื่อนน้องลาว
ยังงานที่กระจอกนั่นเนาะ
เออ
งานเรื่อยๆงานเรื่อยๆเข้ามา
งานแบบ เรื่อย
มีหยัง
ไปเรื่อยๆมีหยังเพิ่มเติมก็เติมต่อไปอีกเนาะ
แม่น
เติมเล็กเติมน้อยไป
บ่แล้วได้เนาะ
แล้ว ยังเถิงเติบอยู่ดอก
เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ
ไปเรื่อย
ยังคือกัน
นี่ก็จักหน่อยก็สิพากันออกไปกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย พากันไปคุยอันเรื่องนี่แหละเมื่อวานนี่แหละเนาะว่าจิต
นัดเพิ่นบ่นัดเพิ่นมาบ่
สินัด คุยอยู่บ้านเพิ่นบ่
อยู่ห้านนี่แล้ว เข้าไปห้านข้างในบ่ล่ะ เข้าไปบ้านเขาข้างในบ่
ต้องบ่แม่นได้อยู่ห้านบ่เกี่ยวกันได้
เกี่ยวบ่
เพิ่นประเมินราคาให้แล้วก็เฮาคุยกันเอง
เจ้าต้องไปถามอยู่ห้านมาเนาะเพิ่นประเมินราคาจัง
บ่นะฮะฮู้แล้วราคา
ฮู้แล้วบ่
วันนี้เฮาบ่จำเป็นต้องไปคุยอยู่หันเพราะว่ามันห้านเพิ่นเนาะน่ะ
สิไปชนกับเพิ่นอีกเนาะ
มันสิไปวนเอาก็ไปผู้เดียวคุย คุยพุ่นแล้ว
ไม่นั่นก็ได้เนาะเพราะบ่สิได้มันหลายคนหลายคิดเนาะ
เอ้าเนาะอยู่ห้านซ่อมแปลงเพิ่นบ่เกี่ยวกันสิพากันคุยบวกเวกอยู่หั่นเพิ่นประเมินราคาให้ไว้ไงเนาะ
เพิ่นยังบ่ยอมแล้วก็เอาผู้บ้าน
คันคือว่าเฮาคุยกันแล้วยังบ่แล้วแล้วก็เฮาจัง
เพิ่นอันยืนอยู่หั่นเนาะ
มันก็มีอยู่ผู้อยู่ในเหตุการณ์อยู่เฮาก็สิถามผู้นั้นเพิ่มเติมแล้วก็สิให้เรามานำกันอยู่ ผู้นั้นน่ะเราเห็นในเหตุการณ์เลยแล้วว่าข่อยเกือบตกคลองแล้วว่ะ
เราน่าสิเป็นคู่
เรามาหาลูกเราแต่โรงเรียนเมื่อวานนี่เนาะ
เพิ่นนั่นเนาะว่าสิไปบ้านปลาไหลเลยแม่นบ่ บุกคุณเลยเนาะ
เฮาก็ไปรับเอาอันอ้ายผู้ว่านี่แล้วก็เฮาก็ไป บ้านเราก็ได้หรือว่าต้องไปบ้านเราพุ่นแล้วบ่หรือว่าใด
เราโทรมาเด้เมื่อวานนี่ก็ว่ายินดียินดีเลยเราอะมาโลดมาโลดเรา
นัดกันอยู่ ก็บ่ได้ไกลบ่บ้านเพิ่น
บ้านเพิ่นนี่อยู่พนเดือนนี่
บ้านเพิ่นเดือนนี้
พอดีทางผ่านเลย
ไปไหนก็ได้ไปรับเอาอ้ายแล้วก็เฮากับผู้เพิ่นอยู่เหตุการณ์นำกันเฮาก็จังสิได้เนาะเป็นพยานนำกันน่ะนะเว้ากันมันก็จังสิง่ายแม่นบ่ล่ะเนาะ
เนาะมันแล้วเพิ่นยังอยากให้บ่จิตออกซอย
ตอนประเมินราคาว่านี่น่ะเท่าไหร่มัน20,000ปลายบ่28,000บ่
23,000รวมทั้งตีนกับ28,000ตีนแตกเลยเนาะตีนกัน
อัน เอ้ามันเป็นอะไรเด็ก
น็อตรถเขา
มันน็อตข้างๆมันนี่ น็อตข้างมันเป็นลักษณะลูกยางที่ไหนมันไปตามกับตีนมันน่ะมันแตกเลยบัดนี้
น็อตสิเด้
มันกระแทกกันเนาะ
ว่า ไปพุ่นแล้วเลน ไปบ้านพุ่นแล้วมันยังหูจักเกินจักชาติ
เลยไปซะเนาะจังไดก็เดี๋ยวสิเบิ่งก่อนอัปเดตเบิ่งร้านค้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เดินทางปลอดภัยโดย แล้วอย่าลืมมาอุดหนุนช่วยบ่แสนเด้อ อย่าลืมมาอุดหนุนช่วยบ่แสนเด้อ
โฆษณาก่อน
สลองก่อนได้บ่
ให้ลอง
โอ้สลองบ่อะไรกันเนาะ
ฉลองเดือน5เลย
เลย
โอเค
โอเค
ปลอดภัย
ทางเอาเวียงเพิ่นพี่น้องเอ้ย ยัง
โดยอยู่
ยังแต่บล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะ บล็อกกับอันไม้โซล่านี่ เฮาจะเอาเพิ่มอีกตับหนึ่ง แล้วก็ไม้ 48 แล้วก็ดินบล็อก 150 ก้อนเนาะ ตัวนั้นน่ะจักยามใดแหละเพิ่นสิมาส่งตัวนั้น บางเทื่อก็เจ้าเบิ่งนำเพิ่นเด้อ อยู่เฮือน เพิ่นมาส่งก็เช็คเบิ่ง มันมีอยู่สามรายการบ่ บล็อก ไม้ 48 แล้วก็ไม้โซล่า สามรายการเนาะ พี่น้องเอ้ย อ๋อ โต สีผู้ใดกี่ดีนี่ คือสีดอกจานเนาะ บ่แม่นสีแดงเนาะ
ได้สีแดง
เจ็ดแผ่นเลยพี่น้อง เพิ่นอันว่านั่นให้อะนะ เพิ่นคูณให้นะ เพราะว่าเฮาวัดมากว้างๆ แล้วเนาะ เจ็ดแผ่น แล้วก็เพื่อเฮาเลือกมาหยังนำกันอีกเด้เนาะ มาอีกวันนี้เดี๋ยวเพิ่น วานนี้เพิ่นยังบ่ได้ก่อตัวนี้ออกเนาะ วันนี้เพิ่นก่อเทิมออกแล้วเนาะ พี่น้องเอ้ย พามาเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เพิ่นกะสิเฮ็ดหยังมื้อนี้เนาะ สิ โอ้ สิก่อบ่
สิได้เทเสา
ฮะ เทเสาบ่นี่น่ะ สิได้เทอยู่นี่อีกบ่ เพราะว่าคันเฮาบ่เทมันต้องมีตัวยั่งไว้อีกเนาะ
เทเสาหน่อยหนึ่งนะ
เฮาตอกให้ไปซั่นว่าเฮาเอ๊ะ ไม้เซล่ามันสิเจ็บบ่
เจ็บ มันก็ซ้ำนั่นแหละ
บ่ว่าเฮาตอกไม้เซล่ามันสิเงื้องได้บ่เด้ มันสิบ่เงื้องบ่ ว่าเฮาอันใส่ไม้เซล่าเนี่ย มันสิบ่เงื้อง บ่เงื้องบ่ ได้บ่
ว่านี่ได้ยันบ่เหลือแล้ว
ถ้าว่านั่นก็ตัดแล้วก็อันเจาะแล้วก็สอดข้างในพุ้น
เขาเอาสวรรค์แยก อันนั้นสิมีเปอร์เซ็นต์อยู่ เรามาเลยบอกเราไหม
เพราะว่าคันเฮาอัดไม้เซล่ามันสิเงื้องได้ มันบ่เจ็บ
เพราะเฮามีสวรรค์อยู่เด้
แต่ว่าเส้นในน่ะบ่เป็นหยัง เส้นใน ถ้าก็ก็จะ
ก็ช่างก็สิลืมเนี่ย จักแล้วว่านี่
ถ้าก็ใช้แต่เส้นในน่ะก็ได้ บ่ซี่กัน เฮา
จะได้ตัดเอาตัวนี้ออกแล้วก็บ้ายไปข้างนั้น
บ้ายตอกข้างในพุ้น
ได้คือกัน
แม่นๆ บ่เจาะก็ได้
เอาลืม โอ้ เมื่อกี้นี่ใกล้สิมาฮอดแล้วพุ่นน่ะ
ถ่ายอีกผู้หนึ่งเนาะ
บ่บอกลูกน้อง
เอาไปเฮ็ดก่อนเนาะ ได้ทาง เฮาบ่ได้เฮ็ดได้ เฮาบ่มีไผเด้ ยังบ่มีจักคน
มาคือว่าแล้วมันก่อนสิมุงก็ต้องอัดแอ้มไม้
อัดตัวนี้ก่อน
เฮาก็เอาไว้
วานนี่นั่นรอไม้แล้ว อยากเฮ็ดอันนี้แล้ว วานนี่เฮ็ดให้มันแล้วแล้ว
ใช้สมัยมาเด้
ยังอยู่
บ่มี
เพิ่นว่าจักหน่อยสิมาส่งว่าซั่น
ยังລໍໄມ້ຫວານ.
ດຽວອอกໄປກໍຊິບອກເພິ່ນອີກ ໂທຫາເພິ່ນອີກ.
ເພິ່ນລໍໄມ້ໂລດ ເພິ່ນວ່າຢາກເຮັດໄວ້ໂລດ ເພາະວ່ານັ້ນຍັງວ່າຊິໄດ້ໃສ່ຝາໂຊລາໂຊລີເລີຍ ໃຄແນ່ ຕົວນີ້ມາແລ້ວຈັ່ງໄດ້ມຸງ.
ໂຕ ຖືວ່າຍາວເຕີບເນາະ ອັນນີ້ກະ.
ກໍຊິພໍດີຢູ່ແຫຼະ. ໂອ້ ມັນຕົວນັ້ນມັນກໍບໍ່ໄດ້ສັ້ນປານໃດເດ້.
ພໍດີໄດ້ນີ້ນະ.
ພໍດີແລ້ວ.
ບໍ່ ອັນຕົວນີ້ຄວາມຍາວນະພໍດີຢູ່. ທາງໜ້າມັນນະ ເຮົາໃສ່ພຽງໄດ້ເດ້ ມັນກໍມີແຕ່ລື່ນອອກມານອກພີ້ເນາະ.
ລຸງນຸ່ນນະ ລຸງເທວ່າ ເອົາ ມັນບໍ່ໄດ້ອອກທາງເດ້ ຢ້ານວ່າໝູ່ເວົ້ານະ ທາງລຸງວ່າບໍ່ອອກປານໃດດອກ ຊ່ຳນີ້ນະ ຂອງແມວມັນ ເພາະວ່າຫາງມັນໂກ້ມລົງຢູ່ເດ້ລາວ. ເພາະວ່າຫາງເຮົາບໍ່ໄດ້ຊີ້ອອກໄປແລ້ວ. ເພາະວ່າເບິ່ງຄືຢູ່ກັບກຳແພງຢູ່ເນາະ.
ຄັນເຮົາເບິ່ງບໍ່ຕົງມັນກໍຄືອອກບໍ່
ຄືແລ້ວເບິ່ງຂ້າງເບິ່ງກໍນັ້ນຢູ່. ວ່າຊົງຊິໄດ້ຢູ່ ວ່າລຸງວ່າໄດ້ຢູ່ຊ່ຳນີ້ລາວ.
ຕົກບ່ອນອັນນ່າພອງນະ.
ມັນບໍ່ໄດ້ວ່າຮອດພຸ້ນເດ້ລາວ. ຕະກີ້ນັ້ນ
ມັນພໍດີແລ້ວນະ ວ່າໄດ້ກະ
ຕະກີ້ມັນອັນນັ້ນອອກໄດ້ໂລດ ມັນຍາວໂພດ ແມ່ນ 50 ເລີຍ ພາກັນຫຍັບເຂົ້າມາອີກ. ມັນບໍ່ໄດ້ເຖິງແມ່ນ 50 ເລີຍ ຫຍັບເຂົ້າມາອີກເລີຍ.
ໄດ້
ຫຍັບເຂົ້າມາອີກ ແລ້ວບາດນີ້ມັນໂຜ່ໄປພຸ້ນເລີຍ.
ເຮົາວ່າມຸງເນາະ.
ໂອ້ ບາດນີ້ມາຄິດເດຍເບິ່ງ ໂອ້ ມັນວິດແຮງບໍ່ໄດ້ ໄປໄດ້ຢູ່ນອກພຸ້ນເລີຍ. ບາດນີ້ຫຍັບເຂົ້າມາອີກປະມານ 10 ໜຶ່ງພຸ້ນແຫຼະ ອັນນີ້ຈັ່ງໄດ້ນັ້ນນະ ຫຍັບຫາງຕົວນີ້ເຂົ້າມາອີກ.
ດຽວເຮົາມັນຢູ່ເທິງພຸ້ນ ມັນບໍ່ໄດ້ແມ່ນອັນນີ້ເນາະ. ມັນຢູ່ເທິງພຸ້ນເດ້ຫວາ.
ພໍດີມິນໜ້ອຍໜຶ່ງນະ.
ເນາະ.
ຊ່ຳຄືກັນກັບຂອງເຈົ້າໄດ້ລູກຈິດ ບໍ່ມີເລີນ ມັນເປັນກະເຈາະຂອງເຈົ້ານະ ຂ້ອຍນະ.
ກາງໆເລີຍເນາະ.
ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງຖ້າແຕ່ອັນເຄື່ອງຕົວນັ້ນມາບັດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຜູ້ໃດຕອນຊ່ວງສວຍໆຈັກໜ້ອຍເນາະ ເພິ່ນຈັ່ງຊິເອົາມາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍທາງບ່າວແສນຊິໄດ້ຂໍຕົວຈົບຄລິບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ສັງກະສີເພິ່ນກໍເອົາມາເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ສຳລັບວັນນີ້ລຳລາໄປກ່ອນ. ກ່ອນອື່ນກໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທາງແມ່ເພັດເດີເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ຝາກງົບມາໃຫ້ທາງບ່າວແສນເນາະ ຊື້ຫຼັງຄຸ້ມຫຼັງຄາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍໃຫ້ແມ່ຢູ່ດີມີແຮງ ສຸຂະພາບຮ່າງກາຍແຂງແຮງເດີແມ່ເດີເນາະ. ສຳລັບມື້ນີ້ຂໍຕົວລາໄປກ່ອນແລ້ວ ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ.